คุณรู้หรือไม่ว่าหัวใจของคุณอาจกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือโดยที่คุณไม่รู้ตัว โรคหัวใจและหลอดเลือด นักฆ่าเงียบ สามารถโจมตีได้อย่างกระทันหัน ช่วงชิงสุขภาพของคุณไปในพริบตา วันนี้เราจะช่วยให้คุณเข้าใจว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดคืออะไร ทำไมมันถึงอันตราย และคุณจะปกป้องตัวเองได้อย่างไรตั้งแต่ตอนนี้ พร้อมหรือยัง แสดงความคิดเห็นว่า ฉันอยากมีชีวิตที่แข็งแรง เพื่อเริ่มต้นการสำรวจไปด้วยกัน
โรคหัวใจและหลอดเลือดคืออะไร มันไม่ใช่โรคเดี่ยวๆ แต่เป็นกลุ่มโรคที่ส่งผลต่อหัวใจและหลอดเลือด ลองนึกภาพหัวใจเป็นเครื่องสูบน้ำที่ส่งเลือดไปทั่วร่างกาย และหลอดเลือดเป็นท่อส่งน้ำ ถ้าเครื่องสูบเสียหรือท่อตัน ร่างกายก็ตกอยู่ในอันตราย โรคเหล่านี้รวมถึงลิ้นหัวใจตีบ อักเสบกล้ามเนื้อหัวใจ หรือหลอดเลือดตีบตัน เมื่อคราบไขมันทำให้หลอดเลือดอุดตัน การตีบตันนี้เหมือนท่อน้ำที่เต็มไปด้วยตะกรัน ตอนแรกเป็นเพียงรอยเล็กๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันทำให้เกิดการอุดตัน นำไปสู่ภาวะหัวใจวายหรือสโตรก
ทำไมมันถึงถูกเรียกว่า นักฆ่าเงียบ เพราะในระยะเริ่มต้น โรคนี้แทบไม่มีอาการ คุณอาจรู้สึกแข็งแรง ทำงานได้ปกติ แต่คราบไขมันกำลังสะสมเงียบๆ ความดันโลหิตสูงขึ้นอย่างลับๆ มากกว่า 90% ของผู้ที่มีความดันโลหิตสูงไม่รู้ตัวว่าป่วย จนกระทั่งเกิดสโตรกหรือหัวใจวาย ซึ่งอาจนำไปสู่การเสียชีวิตหรือพิการ คุณอยากให้ตัวเองตกอยู่ในความเสี่ยงนั้นหรือไม่
จะป้องกันได้อย่างไร การรู้และควบคุมปัจจัยเสี่ยงคือกุญแจสำคัญ ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง เบาหวาน โรคอ้วน การสูบบุหรี่ หรือประวัติครอบครัว เริ่มต้นง่ายๆ ตรวจความดันโลหิตเป็นประจำ ตรวจเลือด เลิกสูบบุหรี่ ออกกำลังกาย ขั้นตอนเล็กๆ เหล่านี้สามารถช่วยคุณรอดพ้นจากเหตุการณ์ร้ายกระทรวงแรงงาน
ลองท้าทายตัวเองสัปดาห์นี้ วัดความดันโลหิต1ครั้ง และแชร์ผลลัพธ์ในส่วนความคิดเห็น ส่วนต่อไป ฉันจะบอกวิธีสังเกตอาการเริ่มต้นของโรคหัวใจและหลอดเลือด อย่าพลาด กดติดตาม เพื่อรับวิดีโอใหม่จากช่องของเรา
คุณเคยรู้สึกหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ หรือเจ็บหน้าอกเล็กน้อยเมื่อทำงานหนักหรือไม่ อย่ารีบคิดว่านั่นเป็นเพียงความเหนื่อยล้าธรรมดา อาการเล็กๆ เหล่านี้อาจเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากหัวใจของคุณ ในส่วนก่อนหน้า เราได้รู้ว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดอันตราย เพราะมันโจมตีอย่างเงียบเชียบ วันนี้ฉันจะช่วยให้คุณรู้จักอาการเริ่มต้นของโรคหัวใจและหลอดเลือด ทำไมมันถึงถูกมองข้ามได้ง่าย และวิธีตรวจจับก่อนที่จะสายเกินไป คุณพร้อมที่จะฟังร่างกายของคุณหรือยัง แสดงความคิดเห็นว่าฉันใส่ใจสุขภาพเพื่อเริ่มสำรวจไปด้วยกัน
ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเล่นเกมล่าสมบัติ แต่สมบัติครั้งนี้คือสุขภาพของคุณ อาการเริ่มต้นของโรคหัวใจและหลอดเลือดคือเบาะแสล้ำค่า เจ็บหน้าอกเล็กน้อยเมื่อออกแรง เช่น ตอนขึ้นบันไดหรือยกของหนัก หายใจลำบากแม้ทำงานเบาๆ เช่น เดินเร็ว เหนื่อยล้าผิดปกติ รู้สึกหมดแรงแม้นอนหลับเพียงพอ หรือหัวใจเต้นเร็ว ใจสั่นโดยไม่มีเหตุผล บางคนอาจรู้สึกคลื่นไส้ เหงื่อออกเย็น หรือขาบวมเล็กน้อยคุ้นๆไหม เราเชื่อว่าหลายคนเคยเจอแต่คิดว่า คงเป็นเพราะเครียด หรือแค่แก่ลง
ทำไมอาการเหล่านี้ถึงถูกมองข้าม เพราะมันมักจะเบาและหายไปเร็ว ง่ายต่อการสับสนกับปัญหาอื่น เจ็บหน้าอกอาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นกรดไหลย้อน หายใจลำบากอาจคิดว่าเป็นเพราะความกังวล ความเหนื่อยล้าใครๆ ก็โทษว่างานยุ่ง ชีวิตที่เร่งรีบทำให้เรามองข้ามสัญญาณเหล่านี้ แต่ถ้าไม่ใส่ใจ ผลที่ตามมาอาจร้ายแรง ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจเตือนว่าอาการเล็กๆ เหล่านี้ หากไม่ได้รับการแก้ไข อาจนำไปสู่หัวใจวายหรือสโตรก ทิ้งรอยแผลเป็นเช่น อัมพาตหรือสูญเสียความสามารถในการดูแลตัวเอง คุณอยากให้โรคครอบงำเพียงเพราะไม่ใส่ใจหรือไม่ แน่นอนว่าไม่ การรู้จักอาการตั้งแต่เนิ่นๆ ช่วยให้คุณควบคุมสุขภาพ แทนที่จะปล่อยให้มันหลุดอ
จะระบุได้อย่างไรให้แม่นยำ สังเกตว่าเมื่อไรอาการเกิดขึ้น เจ็บหน้าอกจากหัวใจมักเกิดเมื่อออกแรง เช่น วิ่ง ขึ้นเนิน และลดลงเมื่อพัก ถ้าอาการปวดลามไปที่ไหล่ คอ หรือขากรรไกร นั่นคือสัญญาณอันตราย หายใจลำบากจากหัวใจมักมาพร้อมรู้สึกหนักหน้าอก ไม่เหมือนหายใจถี่จากความเครียด คุณสามารถตรวจสอบเองที่บ้านได้ ซื้อเครื่องวัดความดันโลหิตแบบดิจิทัล ราคาเพียงไม่กี่ร้อยบาท เพื่อวัดทุกสัปดาห์ นับชีพจรที่ข้อมือ 1 นาที ปกติคือ 60-100 ครั้ง หรือจดบันทึกอาการ 5 วันเพื่อแจ้งแพทย์ ถ้าครอบครัวคุณมีประวัติโรคหัวใจและหลอดเลือด ตรวจสุขภาพทุก 6 เดือน ทำการตรวจเลือดเพื่อตรวจคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด ขั้นตอนเหล่านี้เรียบง่ายแต่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้
ลองถามตัวเอง ฉันกำลังมองข้ามอาการอะไรหรือเปล่า ท้าทายเล็กๆ สำหรับคุณใน 3 วันนี้ ทุกวันใช้เวลา 1 นาทีตรวจสอบว่ามีอาการเหนื่อย หายใจลำบาก หรือเจ็บหน้าอกผิดปกติหรือไม่ จดไว้และแชร์ในส่วนความคิดเห็น เราอยากรู้ว่าคุณพบอะไร ส่วนต่อไป เราจะสำรวจว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดระยะเริ่มต้นอันตรายแค่ไหน และวิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพ อย่าพลาด เพราะความรู้เหล่านี้อาจช่วยชีวิตคุณหรือคนที่คุณรักกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการอัปเดตทันที
คุณคิดว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดระยะเริ่มต้นเป็นเรื่องเล็กที่มองข้ามได้หรือไม่ ระวังไว้ อาการเล็กๆ วันนี้อาจนำคุณสู่เกลียวอันตรายที่สุขภาพและชีวิตตกอยู่ในความเสี่ยง ในส่วนก่อนหน้า เราได้เรียนรู้วิธีสังเกตอาการเริ่มต้นของโรคหัวใจและหลอดเลือด วันนี้เราจะเผยว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดระยะเริ่มต้นอันตรายแค่ไหน วิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพ และทำไมคุณต้องลงมือเดี๋ยวนี้ คุณอยากควบคุมสุขภาพของตัวเองหรือไม่ แสดงความคิดเห็นว่า ฉันจะลงมือเพื่อเริ่มเรียนรู้ไปด้วยกัน
ลองนึกภาพโรคหัวใจและหลอดเลือดเหมือนถนนที่แคบลง ในระยะเริ่มต้น คุณอาจมีเพียงปัญหาเล็กๆ เช่น ความดันโลหิตสูงเล็กน้อย คอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้น หรือน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ ฟังดูไม่ร้ายแรงใช่ไหม แต่ถ้ามองข้าม ปัญหาเหล่านี้เหมือนอิฐก้อนเล็กๆ ที่ค่อยๆ กองทับจนกลายเป็นกำแพงขวางทาง ความดันโลหิตสูงที่ไม่ควบคุมอาจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจหนาขึ้น นำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลว คอเลสเตอรอลสะสมสร้างคราบตีบตัน ทำให้หลอดเลือดแคบ นำไปสู่หัวใจวายหรือสโตรก เบาหวานที่ไม่จัดการดีอาจทำลายไต ตาหรือหลอดเลือดที่ขา ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจระบุว่า ถ้าไม่รักษาตั้งแต่เนิ่นๆ โรคอาจพัฒนาเร็ว จากระยะเริ่มต้นที่ไม่เป็นอันตรายไปสู่ระยะรุนแรงที่มีภาวะแทรกซ้อน เช่น อัมพาตไตวาย หรือถึงขั้นเสียชีวิต คุณอยากให้ร่างกายของคุณเดินสู่ทางตันนั้นหรือไม่ เรารู้ว่าคุณไม่อยาก
ทำไมต้องรักษาทันทีในระยะเริ่มต้น เพราะนี่คือช่วงเวลาทองในการหยุดยั้งการพัฒนาของโรค ระยะเริ่มต้นมักยังไม่มีภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง หมายความว่าคุณมีโอกาสควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น คนที่มีความดันโลหิตสูงเล็กน้อย ถ้ารักษาอย่างถูกวิธี สามารถหลีกเลี่ยงภาวะหัวใจล้มเหลวหรือสโตรกได้ คนที่มีคอเลสเตอรอลสูง ถ้าเปลี่ยนวิถีชีวิต สามารถป้องกันการก่อตัวของคราบตีบตันได้ การรักษาเร็วไม่เพียงช่วยรักษาสุขภาพ แต่ยังประหยัดเวลาเงิน และหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดในอนาคต การลงมือวันนี้คือการลงทุนเพื่ออนาคตของคุณองอ
จะรักษาให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไร มี2แนวทางใช้ยาและไม่ใช้ยา แต่ปัจจัยสำคัญที่สุดคือความมุ่งมั่นของคุณ ในวิธีใช้ยา แพทย์อาจสั่งยาลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอล หรือควบคุมน้ำตาลในเลือด ยาเหล่านี้ เช่น สแตติน หรือยาลดความดัน มีประสิทธิภาพสูงหากคุณกินยาตรงเวลา ตามปริมาณที่กำหนด แต่อย่าเชื่อโฆษณาที่ว่ากิน1คอร์สแล้วหายขาด นั่นเป็นข้อมูลผิด โรคหัวใจและหลอดเลือดระยะเริ่มต้นสามารถควบคุมได้ดี แต่ต้องติดตามกับแพทย์ในระยะยาว ในวิธีไม่ใช้ยา คุณต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต เลิกสูบบุหรี่ทันที เพราะบุหรี่คือศัตรูอันดับหนึ่งของหัวใจ ออกกำลังกาย 30 นาทีทุกวัน เช่น เดินเร็วหรือปั่นจักรยาน เพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือดกินอาหารเพื่อสุขภาพ ลดเกลือ น้ำตาล ไขมัน และเพิ่มผัก ผลไม้ ตัวอย่างเช่น แทนการกินเค็ม ใช้สมุนไพรปรุงรสแทนของทอด เลือกปลานึ่งหรือสลัด ที่สำคัญ คุณต้องเข้าใจโรคของตัวเอง รู้ว่าความดันโลหิตเป้าหมายคือเท่าไหร่ ตรวจเป็นประจำ และปรึกษาแพทย์บ่อยๆ การยึดมั่นนี้มีส่วนถึง 50% ของความสำเร็จในการรักษา
ในส่วนก่อนหน้า เราได้สำรวจวิธีรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดระยะเริ่มต้น วันนี้เราจะแชร์เคล็ดลับในการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดตั้งแต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะถ้าครอบครัวคุณมีประวัติป่วย คุณอยากให้หัวใจของคุณแข็งแรงตลอดชีวิตหรือไม่
การป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดเหมือนการสร้างรั้วปกป้องรอบบ้านของคุณ บ้านนั้นคือสุขภาพ รั้วนี้สร้างจาก2วัสดุ ควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงได้ และระวังปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เริ่มจากสิ่งที่คุณเปลี่ยนได้ การสูบบุหรี่คือศัตรูตัวฉกาจ บุหรี่ทุกมวนเหมือนมีดที่กรีดหลอดเลือด ทำให้เกิดการตีบตันเร็วขึ้น เลิกสูบบุหรี่วันนี้ แม้จะยาก จะลดความเสี่ยงหัวใจวายได้ถึง 50% ภายใน 1 ปีโรคอ้วนและการขาดการเคลื่อนไหวก็เป็นตัวการ เพียงเดินเร็ว 30 นาทีต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์ คุณก็ช่วยให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น อาหารก็สำคัญ ลดเกลือเพื่อลดความดันโลหิต ตัดน้ำตาลเพื่อป้องกันเบาหวาน จำกัดไขมันจากสัตว์ และเลือกไขมันดีจากปลาอะโวคาโด ตัวอย่างเช่น แทนการกินเนื้อติดมัน ลองปลาแซลมอนย่าง แทนน้ำอัดลม ดื่มน้ำเปล่าหรือชาเขียว การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้เหมือนการหว่านเมล็ดวันนี้เพื่อเก็บเกี่ยวหัวใจที่แข็งแรงในวันหน้า
ทำไมการป้องกันถึงสำคัญ โดยเฉพาะกับคนที่มีประวัติครอบครัว เพราะมีปัจจัยที่คุณเปลี่ยนไม่ได้ เช่น พันธุกรรม อายุ หรือเพศ ถ้าพ่อแม่หรือพี่น้องของคุณเคยมีภาวะหัวใจวาย สโตรก ก่อนอายุ 60 ปี ความเสี่ยงของคุณสูงกว่าคนอื่นถึง 2 เท่า ผู้ชายและผู้สูงอายุก็มีโอกาสเกิดหลอดเลือดตีบมากกว่า ปัจจัยเหล่านี้เหมือนไพ่ที่คุณถูกแจกมา แต่คุณจะเล่นเกมนี้อย่างไรขึ้นอยู่กับคุณ การป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ ช่วยปิดก๊าซเสีย ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจแนะนำว่า ผู้ที่มีประวัติครอบครัวควรเริ่มตรวจสุขภาพตั้งแต่อายุ 30 ปี แทนการรอถึง 50 ปี สโตรก ในวัย 40 ไม่ได้เริ่มเมื่อวาน แต่อาจมาจากคราบตีบตันที่สะสมมา 10-15 ปี คุณอยากให้ความเสี่ยงนั้นเติบโตในร่างกายคุณหรือไม่ แน่นอนว่าไม่
จะป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร ขั้นแรก จัดตารางตรวจสุขภาพเป็นประจำทุก 6 เดือน วัดความดันโลหิต ตรวจคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด ถ้าคุณมีประวัติครอบครัว ขอให้แพทย์ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรืออัลตราซาวด์หัวใจเพื่อตรวจหาความผิดปกติตั้งแต่เนิ่นๆ ขั้นที่ 2 สร้างวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ เลิกสูบบุหรี่ โดยมีครอบครัวหรือแอปช่วย ออกกำลังกายสม่ำเสมอเช่น โยคะหรือว่ายน้ำ เพื่อลดความเครียดและเพิ่มการไหลเวียนเลือด กินอาหารสมดุล ให้ความสำคัญกับผัก ธัญพืชเต็มเมล็ด ขั้นที่ 3 ควบคุมจิตใจ ความเครียดและความกังวลอาจเพิ่มความดันโลหิต ลองนั่งสมาธิ 5 นาทีต่อวัน หรือเดินเล่นกับคนที่รัก สำหรับผู้ที่มีประวัติครอบครัว แจ้งประวัติโรคให้แพทย์ทราบเพื่อรับคำแนะนำเฉพาะ ขั้นตอนเหล่านี้ไม่เพียงปกป้องคุณ แต่ยังเป็นของขวัญสำหรับวอ
จำไว้ว่า โรคหัวใจและหลอดเลือดไม่ใช่ศัตรูที่คุณเอาชนะไม่ได้ มันคือนักฆ่าเงียบที่สะสมผ่านความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอล หรือคราบตีบตัน แต่คุณสามารถตรวจจับและหยุดมันได้ เจ็บหน้าอกเล็กน้อย หายใจลำบาก เหนื่อยล้า อาการเล็กๆ เหล่านี้คือคำเตือนจากร่างกาย ถ้ามองข้าม คุณอาจเผชิญกับหัวใจวาย สโตรก หรือผลกระทบรุนแรง แต่ถ้าลงมือตั้งแต่เนิ่นๆ รักษาด้วยยา เปลี่ยนวิถีชีวิต ป้องกันตั้งแต่วัยหนุ่มสาว คุณสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะถ้าครอบครัวคุณมีประวัติโรคหัวใจและหลอดเลือด เริ่มตรวจสุขภาพตั้งแต่อายุ 30 ปี ทุกก้าวที่คุณเดินวันนี้ คืออิฐก้อนหนึ่งที่สร้างอนาคตที่แข็งกระทรวงแรงงาน
ทำไมคุณต้องลงมือทันที เพราะหัวใจไม่ใช่แค่อวัยวะ มันคือจังหวะของชีวิต เป็นเหตุผลที่คุณสามารถกอดคนที่รัก หัวเราะได้ทุกวัน หรือตามฝัน หัวใจที่แข็งแรงไม่เพียงช่วยให้คุณมีชีวิตยืนยาว แต่ยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องกังวลว่าโรคจะขัดขวาง การลงมือตั้งแต่เนิ่นๆ คือวิธีบอกว่า ฉันรักตัวเองและครอบครัว ลองคิดดู ถ้าคุณสามารถหลีกเลี่ยง stroke ได้เพียงเลิกสูบบุหรี่หรือเดิน 30 นาทีต่อวัน ทำไมไม่เริ่มวันนี้
จะรักษาหัวใจให้แข็งแรงในระยะยาวได้อย่างไร นี่คือ 5 เคล็ดลับที่คุณสามารถเริ่มได้ทันที 1. ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุก 6 เดือน วัดความดันโลหิต ตรวจคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด การตรวจ 30 นาทีสามารถพบปัญหาก่อนที่มันจะร้ายแรง 2. ทำให้การออกกำลังกายเป็นเพื่อนสนิท เพียง 20 นาทีต่อวันเดินเร็ว กระโดดเชือก หรือโยคะ คุณก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดและลดความเครียด 3. กินเหมือนคนที่รักหัวใจ เปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวกล้อง เลือกผลไม้แทนขนมหวาน และเพิ่มผักในทุกมื้อ 4. บอกลาบุหรี่ ถ้าคุณสูบอยู่ ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือแอปเพื่อเลิก ทุกวันที่ไม่สูบคือวันที่หัวใจขอบคุณ 5. รักษาจิตใจให้ร่าเริง ใช้เวลา 5 นาทีต่อวันนั่งสมาธิ เขียนบันทึก หรือคุยกับคนที่รักจังหวัด
ลองนึกภาพ 10 ปีข้างหน้า คุณยังแข็งแรงเล่นกับหลานเดินทางทั่วโลก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องโรค ทั้งหมดเริ่มจากตัวเลือกวันนี้ คุณอยากบอกเราถึงเป้าหมายสุขภาพของคุณหรือไม่ ท้าทายสุดท้ายใน 3 วันนี้ ลอง1ใน 5 เคล็ดลับนี้ เช่น เดินหรือกินมื้อที่เต็มไปด้วยผัก และแชร์ผลลัพธ์ในส่วนความคิดเห็น เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในวิดีโอนี้ ถ้าคุณพบว่ามันมีประโยชน์กดถูกใจ แชร์ให้เพื่อน และสมัครสมาชิกช่อง เพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพเพิ่มเติม อย่าลืมแสดงความคิดเห็นว่า ฉันรักหัวใจของฉัน และบอกเราว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหน การกระทำเล็กๆ วันนี้อาจช่วยชีวิตคุณได้ ปล่อยให้หัวใจของคุณเต้นอย่างแข็งแกร่ง พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า